สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ลุงป้าแฟมิลี่ค่ะ วันนี้พาทุกท่านมา ที่ ชมรมจักสานนะคะ ชมรมจักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะคะ เป็นของขึ้นชื่อนะคะ ขึ้นชื่อของพนัสนิคมเลยค่ะ ตามชื่อนี้เลยนะคะ จักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ด้านในที่เราจะเดินไปตรงนี้คือเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกท่านเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะ ทุกท่านค่ะ ไปค่ะทุกคนเดินไปพร้อมๆกันค่ะ ขออนุญาตนะคะ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์จักสานนะคะ พญาครุฑนะคะทำจากไม้ไผ่นะคะจักสานจากไม้ไผ่นะคะ ทุกท่าน จักสานจากไม้ไผ่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆ กระด้งนะคะ กระด้งใบใหญ่มากค่ะ จักสานจากไม้ไผ่เช่นกันนะคะ ตรงนั้นคือตะแกรงนะคะ ตะแกรง ฝาชีตะแกรงนะคะ ลายสวยมากค่ะ ลายสวยมาก นี่คือถ้วยรางวัลทั้งหมดที่ทาง ชุมชนนะคะ ได้ส่งเข้าประกวดน่าจะเป็นระดับประเทศเลยค่ะ ตามที่ดูจากชื่อป้ายนะคะ จากป้ายนะคะ น่าจะเป็นรางวัลเกี่ยวกับการงานจักสานนะคะ ระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามมากเลย ทั้งหมดที่เราเห็นนี่คือ จากเครื่องจักสานทั้งหมดเลยนะคะ จักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เรือนปั้นหยาที่เห็นอยู่นี้ก็คือทำมาจากไม้ไผ่ แล้วก็ ที่เห็นเป็นฝาบ้านข้างบนก็คือเป็น ทำมาจากสานมาจากไม้ไผ่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ แจกันนะคะ แจกันยักษ์นี่นะคะ คู่นี้ก็คือทำมาจากไม้ไผ่เช่นกันนะคะ วันนี้ลุงป้าก็ได้มีโอกาสนะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเจ้าของสถานที่นะคะ เพื่อนำเสนอนะคะ เปลนะคะ เปลด้านบนตรงนู้นก็คือ จากไม้ไผ่เช่นกันนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ก็จากไม้ไผ่นะคะ ทุกท่านนี่ก็จากไม้ไผ่ นี่ก็จากไม้ไผ่นะคะ ด้านในทั้งหมด ก็ใช่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตะกร้านะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเรียกครุใส่น้ำสมัยก่อนเขาก็จะไม่มีเป็น ภาชนะอย่างอื่น อย่างเช่นสแตนเลสสังกะสีที่ทำเป็นครุนะคะ อันนี้คือ ทำมาจากไม้ไผ่ แล้วก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะคะ ที่ ยาหรือว่าทำไม่ให้เขารั่วนะคะ สามารถสมัยก่อนเขาก็จะใช้อย่างเงี้ยค่ะ ตักน้ำนะคะ ตักน้ำครุที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะนู่นนะคะ ชื่อป้ายอยู่ข้างบนนะคะ ครุที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีด้านในด้วยนะคะ ด้านในด้วย เห็นไหมคะ นะคะใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่นี่ ทั้งหมดก็คือเป็นกระด้ง เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ก็ทำจากไม้ไผ่นะคะทำจากไม้ไผ่เช่นกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก สวยงามมาก แล้วก็ด้านในทางนู้นนะคะ ก็คือทำมาจากเครื่องจักสานทั้งหมดเลยนะคะ นู่นนะคะ ข้างในนู่นแหละค่ะ นู่นเลย เห็นไหมคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าคือทำจากไม้ไผ่ทั้งหมดนะคะ อันนี้คือกล่องข้าวนะคะ กล่องข้าวนั่นก็เป็นสิงนะคะ แล้วก็ด้านในก็เยอะมากเลยค่ะทำมาจากไม้ไผ่ทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นู่นเลยนะคะ นู่นเลยนะคะ สวยงาม สวยงามนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูแจกันอีกรอบนึงนะคะแจกันอีกรอบนึงเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่เรือนอีกรอบนึงนะคะ เรือนปั้นหยานะคะ เรือนปั้นหยา สวยงาม สวยงามมาก เป็นครั้งแรกของลุงป้าแฟมิลี่เช่นกันค่ะ นี่เป็นยุ้งข้าวนะคะนี่เป็นยุ้งข้าวนะคะ เป็นยุ้งข้าวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะสวยงามมากๆทุกคน สวยงามมากๆนี่เป็นกระด้งตัวเล็กๆนะคะจะให้ดูกระด้งอันนี้ที่ทำประดับเอาไว้ตรงนี้นะคะสวยค่ะ เห็นไหมคะ ลายสวยมากเลยค่ะอันนี้คือสานจากไม้ไผ่นะคะทุกคน สานจากไม้ไผ่ กระด้งน่ารักน่ารักนะคะฝีมือดีมากเลยค่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะพาทุกท่านไปดูเครื่องจักสาน ที่ อยู่ตรงด้านหน้าชมรมนะคะด้านหน้าชมรม เดี๋ยวเราไปดูด้วยพร้อมๆกันนะคะทุกท่านไปกันค่ะ ทุกคนค่ะตรงนี้คือเป็นสินค้านะคะสินค้าที่เอาออกมาโชว์นะคะ จะเป็นห้องแสดงสินค้าแล้วก็ห้องขายสินค้าด้วยเลยนะคะ อันนี้นะคะทุกคนเราไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะทุกคนค่ะดูค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ หนักมากทุกคนหนักมากดูสิคะเนี่ยหนักมากเลยค่ะไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ เดี๋ยวต้องถามพี่เขาดูนะคะมีหลายอย่างมากที่เราเห็นแล้วเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคนดูสิ จากไม้ไผ่นะคะเนี่ยทำจากไม้ไผ่
อันนี้ผลิตเองเหรอคะ ผลิตที่นี่เลย
อย่างนี้เขาเรียกฉลอมนะทุกคนเนาะอย่างเงี้ยน่าจะเป็นฉลอมนะคะสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะดูสิ เวลาเขาใส่นะใส่ผลไม้ใส่อะไรนะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะคะเนี่ยเห็นไหม สวยงามมากเลยค่ะมีแบบอันนี้แบบเป็นเหลี่ยมนะคะแล้วก็อย่างเงี้ยเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสวยค่ะสวย สวยมาก พาพี่ๆเพื่อนๆมารับชมไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นแบบหลากสีก็มีนะคะทุกคน มาดูกันนะคะ สวยงามมาก อยู่ในตู้โชว์ก็มีนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ นี่เป็นกล่องนะคะกล่องใส่ของใส่เครื่องสำอางใส่เครื่องประดับก็ได้นะคะ ดูสิสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยค่ะสวย งานฝีมือล้วนๆนะคะ พี่เจ้าของบอกว่าตรงนี้อันนี้คือโคมไฟนะคะ เรารู้แล้วนะคะ อันนี้คือโคมไฟนะคะ ตรงโซนตรงนี้คือเป็นโคมไฟประดับหมดเลยใช่ไหมคะอ๋อนี่นะคะ เราก็รู้สึกเราแปลกตาเนาะเราแปลกตาเพราะว่าปกติถ้าเป็นเครื่องจักสานเราก็จะเห็นแบบประมาณนั้นเนาะฝาชีตะกร้าชะลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือแบบพัฒนาฝีมือขึ้นมาอีกนะคะ ตรงโซนนี้คือเป็นโซนของโคมไฟนะคะ เอาเป็นไว้ประดับเนาะไว้ประดับ แล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็คือเป็นโคมไฟเช่นกันนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นโคมไฟทั้งหมดเลยค่ะ เห็นไหมเขาก็เอาจะประดับไปประดับตามร้านอาหารนะคะ ตามโรงแรมตามห้องพักตามรีสอร์ทเนาะ โอ้สวยมากๆเลยค่ะ ทุกคนเราก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไปด้วยนะคะ นี่ก็ใช่โคมไฟนะคะ ทุกคน นี่ก็โคมไฟนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมแล้วก็เอาหลอดไฟใส่ลงไปในนี้ใช่ไหม ก็เป็นโอ้สวยอะสวยทุกคนสวย เดี๋ยวนี้เขาก็มีนะเห็นไหมเป็นหมวกก็สามารถทำเป็นโคมไฟได้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่ ร้อยลงไปตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโคมไฟประดับตามร้านอาหารตามรีสอร์ทนะคะ ตรงโซนนี้จะเป็นโซนของโคมไฟนะคะไปเราไปต่อทุกคนเราไปต่อค่ะ ไปต่อไปต่อ เรารู้แล้วนะคะ ว่านี่คือโคมไฟนะคะ ทุกคน โคมไฟหมดเลยนะคะ ตรงโซนนี้คือโคมไฟนะคะตรงนี้เป็นโซนของฝาชีนะคะ ฝาชีทั้งหมดเลยค่ะ ตรงนี้ฝาชี มีทุกขนาดทุกไซส์เลยค่ะ เล็กใหญ่มีหมดนะคะ เล็กใหญ่มีหมดนะคะ ส่วนนี้เป็นโซนของฝาชีนะคะไว้ครอบอาหารนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของฉลอมนะคะ เป็นโซนของฉลอมทั้งหมด ของฉลอมทั้งหมดเลยนะคะ ถาดตะกร้าแบบนี้เนาะ ไปไว้ใส่ของนะคะ ใส่หอมกระเทียมไว้ตากแดดนะคะ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ น่ารักจังเลยค่ะ130 บาทเห็นไหมคะ งานฝีมือทั้งนั้นเลยค่ะอย่างนี้ งานฝีมืองานฝีมือนะคะ ทุกคน สวยงามมากตะกร้าใบเล็กๆก็มีนะคะทุกคนค่ะ เยอะแยะเลยค่ะเห็นไหมคะ ราคาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ราคาเห็นไหมคะ ใบหนึ่งนะคะ อย่างนี้ก็150 บาททุกคนมาดูฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ แต่ก็ตามไซส์นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย สวยสวยสวย ไซส์ใหญ่ก็ตามราคานะคะ มีขนาดมีหลายไซส์ค่ะ นี่คือเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ เก้าอี้สวยมาก โซนนี้เป็นโซนของกล่องใส่กระดาษทิชชู่นะคะ นี่คือทำจากไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน ทำจากไม้ไผ่ทั้งหมดเลยเห็นไหมคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบใส่เป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็มีนะคะทุกคนค่ะ ที่รองจานโต๊ะอาหารนะคะ ที่วางบนโต๊ะอาหาร แล้วก็นี่ก็เป็นตะกร้า นะคะ สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะเวลาขายของเนาะก็จะเอาไปวางสำหรับใส่เงินนะคะสวยงามมากเลยค่ะทุกคนมีหลายๆสีด้วยนะคะเห็นไหม มีหลายสีด้วยค่ะ นี่ก็เป็นโซนของตะกร้านะคะ ตะกร้า น่ารักมากทุกคนน่ารักมากค่ะ อันนี้น่ารักมากค่ะ นี่น่ารักมาก มีหลายชั้นนะคะแบบ3ชั้นแบบใหญ่แบบเล็กก็มีนะคะแล้วก็ด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ2ชั้นน่ารักจังเลยค่ะ ใส่หอมใส่กระเทียมวางไว้ในครัวนะคะ
ซื้อไปมันนอนแน่ รับไม่ได้
เดี๋ยวนี้ที่เราเคยเห็นแบบนี้อยู่ในตามร้านเบเกอรี่ก็มีนะคะสำหรับวางขายสำหรับใส่เบเกอรี่ขายตามร้านเบเกอรี่อะค่ะเราก็เห็นนะคะแบบนี้ เห็นไหมคะสวยมากเลยแอดสะดุดตาตรงนี้มากเลยค่ะ สะดุดตาตรงนี้มากน่าสนใจค่ะน่าสนใจ ถ้าเป็นเราจะใส่หอมกระเทียมนะเราใส่เอาแบบนี้ก็ดีค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเขาจะลึกทรงลึกหน่อยนะคะทรงลึกหน่อยเห็นไหมคะเนี่ย ข้างล่างเป็นหอมข้างบนเป็นกระเทียมนะคะสามารถเอาไปตากแดดได้เนาะ สวยงามมากๆเลยแล้วก็มีกระบุงนะคะกระบุงน่ารักจังเลยค่ะทุกคนค่ะดูสิ เนี่ย ค่ะเห็นไหมคะ มีเยอะแยะเลยค่ะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ เป็นแบบเป็นสีๆก็มีนะคะ นี่ก็เป็นฝาชีขนาดเล็กนะคะ หรือเอาไปเป็นโคมไฟก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ดูลายสวยมากเลยค่ะ ลายสวยมากเลย ลายสวยสีสวยนะคะ แบบที่ไม่มีสีก็มีนะคะ เห็นไหมคะ ดูฝีมือสิคะทุกคนค่ะ ฝีมือดีมาก ฝีมือประณีตมากค่ะ ประณีตมาก ดูสิคะตะกร้าแบบนี้เนาะ สมัยก่อนคนสมัยก่อนเขาไม่มีพลาสติกไม่มีอะไรเขาก็จะใช้ประโยชน์จากไม้ไผ่นะคะ มาทำเป็นตะกร้านะคะ มาสานได้ลายสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยดูสิ เห็นไหมคะทุกคนค่ะ สวยมาก เอาไปครอบอาหารหนึ่งจานได้หรือไปทำเป็นโคมไฟก็ได้เช่นกันนะคะเนี่ย สวยนะคะ สวย นี่ก็เป็นอีกตะกร้านะคะ งานจักสานเช่นกันนะคะ สวยงามค่ะ สวยงาม อันนี้สำหรับใส่แก้วเยตินะคะ หิ้วๆได้ด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหม นะคะแล้วก็ใส่แก้วเก็บความเย็นแล้วก็จะหิ้วๆอย่างนี้เนาะน่ารักดีค่ะน่ารักจังเลยค่ะทุกคน มีสีม่วงด้วยนะคะสวยค่ะสวย นะคะ เดี๋ยวนี้เขานิยมเก็บพกแก้วเยติเนาะเวลาไปไหนใส่น้ำดื่มเนาะเราก็เอาแก้วเยติมาใส่แล้วเราก็หิ้วไปค่ะหิ้วไป น่ารักน่ารักเก๋ไก๋นะคะเก๋ไก๋มีหลายลายเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนดูสิ นะคะ สวยสวยสวย ทุกคนเห็นกระด้งไหมคะกระด้งสวยมากเลยค่ะ ใบใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะเกิน1 เมตรค่ะเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะน่าจะเกิน1 เมตรนะคะเลย แล้วก็ลายสวยมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูลายนะคะ ดูลายนะคะทุกคนค่ะ ลายสวยมาก ลายของกระด้งนะคะทุกคนค่ะ สวยมากเลยค่ะ กระด้งตัวนี้ที่เราเห็นที่ในพิพิธภัณฑ์นะคะตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะเห็นไหมคะเนี่ย วางขายอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ สีสวยด้วยนะคะเห็นไหม ที่ไปประดับอยู่ตรงหน้าพิพิธภัณฑ์นะคะนี่เลยนะคะ สวยงามนะคะมีหลายสีมาก ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกระด้งแบบนี้ก็จะ ส่วนใหญ่ที่จะเห็นก็จะเอาไปประดับเนาะประดับตามร้านอาหารตามโรงแรมตามสถานที่ต่างๆนะคะ สวยสวยมากๆเลยค่ะดู ลายสวยมากลายสวยมากค่ะทุกคนค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือฝีมือนะคะ งานฝีมือนะคะทุกคน ฝีมือของคนในชุมชนนะคะ คือแหล่งจักสานของอำเภอพนัสนิคมนี่คือขึ้นชื่อนะคะขึ้นชื่อแล้วก็ติดอันดับโลกนะคะ ติดอันดับโลกเลยค่ะใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนค่ะ ดูสิสวยมากเลยค่ะ ฝีมือมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะเนี่ย โอ้นี่สีแดงนะคะแดงขาว สวยมาก อันนี้เป็นพี่เจ้าของร้านนะคะเจ้าของสถานที่นะคะของสถานที่เราก็ขออนุญาตพี่เขาเรียบร้อยนะคะให้ขออนุญาตที่เข้ามาถ่ายทำนะคะพี่เขาก็ใจดีอนุญาตนะคะอนุญาตด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะพี่ขาขอบคุณมากๆเลยขออนุญาตนำคลิปวิดีโอไปลงในช่องนะคะช่อง YouTube นะคะเพื่อเผยแพร่เนาะค่ะที่นี่เปิดมานานน่าจะนานตั้งแต่รุ่น
40 กว่าปี
40 กว่าปีแล้วใช่ไหมคะโอ้ที่นี่เปิดมา40 กว่าปีแล้วนะคะทุกท่าน ชื่อจริงๆคือ
อ่า ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์จักสานใหญ่ที่สุดใน
อ๋อพิพิธภัณฑ์จักสานที่ใหญ่ที่สุดในโลกของอำเภอพนัสนิคมอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะคะทุกคนตรงนี้คือเป็นที่จุดแสดงสินค้าแล้วก็จำหน่ายนะคะด้านหลังที่ตอนต้นคลิปที่แอดพาไปก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์เดี๋ยววันหลังถ้าแอดได้ผ่านมาอีกนะคะแล้วพาเพื่อนๆมานะคะเดี๋ยวแอดจะเข้าไป
จ้ะ
ในพิพิธภัณฑ์ให้ละเอียดมากกว่านี้นะคะเมื่อกี้เดินไปได้ถึงประมาณตรงกลางอะค่ะเลยยุ้งไปนิดนึงก็เลยออกมาเพื่อจะมาถ่ายตรงนี้ค่ะยังไงก็เดี๋ยวคราวโอกาสหน้าเดี๋ยวขออนุญาตมาอีกรอบนึงนะคะ
จ้ะได้ค่ะได้
ทุกคนค่ะถ้าใครผ่านมาทางพนัสนิคมนะคะทุกคนถ้าผ่านมาที่พนัสนิคมนะคะเชิญเลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะมาดูค่ะไม่มาซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะเรามาเห็นเราก็มาเปิดหูเปิดตาเนาะ มาเปิดหูเปิดตาแล้วก็มาชื่นชมฝีมือของ เป็นฝีมือเป็นงานฝีมือค่ะเป็นงานจักสานฝีมือนะคะไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะคะทุกคนค่ะ มาได้เลยค่ะมาได้เลยนะคะ พี่เจ้าของสถานที่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ใจดีค่ะ ใจดีมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันนะคะทุกคนปิดคลิปกันที่ ตรงโซนนะคะโซนนี้นะคะสวยงามสวยงามทุกโซนสวยงามทุกจุดค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากด้วยนะคะฝากช่อง YouTube ลุงป้าแฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ทำช่องแล้วก็หาสาระดีๆนะคะสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ที่ มีความสำคัญนะคะพาไปเที่ยวตลาดพาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ